จมูกแบบไหนเหมาะกับการฉีดฟิลเลอร์จมูก ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับการฉีดฟิลเลอร์จมูกเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถเลือกรูปทรงของจมูกตามต้องการได้เยอะเหมือนการทำศัลยกรรมแบบเปิดค่ะ แต่ว่าการฉีดฟิลเลอร์จมูกเนี่ยเขาจะสามารถปรับแต่งได้ในคนไข้ที่ไม่ได้ต้องการการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก อย่างแรกเลยนะคะ จมูกที่เหมาะสมในการฉีดฟิลเลอร์ก็คือจะต้องมีความยืดหยุ่นของผิวบริเวณช่วงสันจมูกประมาณนึง ไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไป ถ้ามากเกินไปนะคะความยืดหยุ่นเยอะหรือว่าเนื้อหนามากเนี่ยอาจจะเห็นรูปทรงได้น้อยค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าความยืดหยุ่นผิวไม่มีเลย ไม่สามารถใส่เข็มปลายทู่ลงไปได้ อันนี้ก็ไม่สามารถฉีดฟิลเลอร์บริเวณช่วงจมูกได้เช่นเดียวกัน ประการถัดมานะคะ คนไข้ที่อาจจะเคยประสบอุบัติเหตุ มีจมูกหักนะคะ หรือว่ามีการบิดเบี้ยวของโครงจมูกเยอะ อาจจะจากพันธุกรรม หรือว่ามีอุบัติเหตุตั้งแต่เด็กเนี่ย กลุ่มนี้ก็ต้องพิจารณาให้หมอตรวจประเมินก่อนนะคะ ว่าสามารถทำการแก้ไขด้วยการฉีดฟิลเลอร์จมูกได้หรือเปล่า และนี่นะคะก็คือข้อจำกัดนะคะว่าจมูกแบบไหนบ้างที่เราอาจจะต้องพิจารณาก่อนการทำการฉีดฟิลเลอร์จมูกค่ะ